แม่มึง มา
ไปไหน
เข้าห้องกับฉันเดียวดูไป
อืมไม่เอาอะ
น่าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ฉันเป็นแมนยู
ว้า เดี๋ยวฉันพาไฟแดงก็ได้ไป
เฮ้ยจะบ้าหรือไง เอานี่ ซื้อกินเอาปะ
อืม จะดีเลยอะ
จะเอาหรือจะอด
เอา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 
อย่าลืมใส่ถุงด้วยล่ะ แหม อารมณ์ดีชนะ <laughs> สบายตัวแล้วสิ ไปที่ไหนมาล่ะ
ก็บ้านหลังแรกอีกสองซอยถัดไปเนี่ย ก็เพื่อนเธอแหละ
เหรอ แล้วเมื่อกี้เธอเท่าไหร่ล่ะ
สามร้อยเองจ้า
หืมอีนี่ เดี๋ยวเจอหน้านะ ต้องด่าซะหน่อยละผัวกูคิดตั้งสามร้อยที่ผัวมันอ่ะกูยังไม่คิดสักบาทนึงเลย
เมื่อเมื่อกี้เธอพูดว่ายังไงนะ
ก็โมโหมันนะสิ ที่แกมันคิดตั้งสามร้อยผัวมันอ่ะฉันยังไม่คิดสักบาทนึงเลย